เก้า มกราคมนี้ MT Update วันนี้พี่เล็กจะพาทุกคนมาดูโครงการ Management Trainee ในช่วง High Season ที่กำลังเปิดรับสมัครตอนนี้ใน สี่สิบห้า โครงการนี้พี่เล็กจะบอกว่าหลายโครงการเพิ่งจะเปิดรับสมัคร และก็หลายโครงการเลยทีเดียว ที่เดี๋ยวเขาจะปิดรับสมัครแล้ว ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าใครที่เห็นปฏิทิน Management Trainee ที่กำลังอยู่ข้างหน้านี้ ถ้าอยากจะได้สามารถขอได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่ามันจะสามารถอ่านได้ชัดเจน แต่อันนี้พี่ลักเขียนมันอาจจะยากลำบากหน่อย แต่อยากจะได้เวอร์ชั่นที่พี่ลักหนูอยากให้แบบอ่านได้อ่านออกมากกว่านี้นะ ไปขอที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งจะมีเป็นตัวรายละเอียดสรุปให้ว่ามีโครงการไหนบ้างที่กำลังเปิดรับสมัคร ทีนี้ในปฏิทินโครงการ Management Trainee High Season ที่กำลังเห็นอยู่นี้ พี่ลักจะบอกว่าซ้ายมือเนี่ยพี่ลักแบ่งเป็นอย่างนี้นะ สี่สิบห้า โครงการในตัวแต่ละโครงการข้างหน้ามันจะมีสีไฮไลท์อยู่ไฮไลท์หมายความว่าอะไรพี่ลักไฮไลท์สีเขียวคือกลุ่มที่เป็น High Standard วางการจ่ายที่สูงโดยมาก จะวางการจ่ายที่ เจ็ดสิบ เค จนถึง หนึ่งร้อย เค บวกๆ ในขณะที่สีแดงคือ Upper Level ส่วนมากจะวางการจ่ายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า จนถึง หกสิบเก้า เค ส่วนสีเหลืองคือกลุ่ม normal rate วางการจ่ายอยู่ที่ฐาน ยี่สิบ จนไปถึงนะการวางการจ่ายที่ สี่สิบสี่ เค ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าส่วนใหญ่ Management ตัวนี้ต่อให้เขาวางการจ่ายฐานที่ไม่สูง แต่รับรวมส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เค อยู่ดี ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าในนี้ most of all เนี่ยวางการจ่ายประมาณ สี่สิบ เค บวกๆอยู่แล้ว ทีนี้พี่ลักจะบอกว่าเวลาเราจะไปโครงการ Management Trainee จะเลือกโครงการไหนดีพี่ลักจริงๆ คือถ้าใครอยากจะรู้ว่าจะเลือกโครงการไหนดีไปดูคลิป อี พี ก่อนหน้า อยากจะ success หรือสำเร็จใน Management Trainee หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ข้อสำคัญ คุณควรต้องทำอะไรบ้างก่อนหลังมีแนะนำไว้ถ้ายังไม่รู้ให้เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าจริงๆในตัว สี่สิบห้า โครงการนี้ อยากให้ลองดูว่ามีโครงการไหนบ้างที่กำลังอยู่ในกลุ่มที่เราสามารถสมัครได้ หากว่าคุณจบไม่หากว่าคุณจบสายที่เป็นวิศวกรรม และสายที่เป็น computer science ส่วนใหญ่แล้ว most of all ในนี้แทบจะสมัครได้หมดทุกโครงการเลย และอีกคนนึงก็คือคนที่จบทางด้านเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์จะสมัครได้หลายโครงการมากๆ นอกนั้นหากจบไม่ตรงสาย อย่าตัดโอกาสตัวเอง หากเห็นโครงการไหนที่เราสนใจพี่รักแนะนำนะ จริงๆใน สี่สิบห้า โครงการนี้ยกเว้นโครงการที่เขียนว่าเป็น engineering นะ พี่รักแนะนำให้เราสามารถสมัครไปได้หมดเลยนะ อะไรที่เขียนว่า engineering อาจจะเหมาะกับคนที่จบวิศวะ แต่ถ้าไม่ได้เขียนแบบนั้น พี่รักจะบอกว่าถ้าเราชอบอยากจะสมัครเข้าไปแนะนำลองยื่นเข้าไปได้เลย เพราะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ ที่เขาจะมากรองเราเราว่าเราเหมาะสมกับการคัดเลือกของเขาไหม ซึ่งถ้าหากเขากรองแล้วปรากฏว่าเราเหมาะสมแปลว่าอะไรเราได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆที่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ทำรอบที่เป็น online assessment เมื่อเราได้ทำข้อสอบ online assessment แปลว่าอะไรผ่านรอบโปรไฟล์แล้วนะ เพราะฉะนั้นสามารถแข่งขันด้วยการ set zero ได้เลย ทีนี้ทั้ง สี่สิบห้า โครงการนี้เนื่องจากคลิปใน TikTok ทำได้แค่ สิบ นาที พี่ลักจะบอกว่าพี่ลักจะไม่ได้ขอพูดทั้งหมดทุกโครงการ แต่จะหยิบมาไฮไลท์คือกลุ่มที่เป็น High Standard เพราะ High Standard ส่วนมากแล้วเป็นกลุ่มที่เป็น Global Management Trainee Global Management Trainee เปิดรับปีละเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น คือช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาแล้วจะปิดรับสมัคร คือธันวา สามสิบเอ็ด ธันวาและรวมไปถึงว่าเดือนมกราคือเดือนสุดท้ายที่เขาจะเปิดรับ อย่างเช่นในตอนนี้ที่พี่ลักไฮไลท์สีเขียวไว้นะ เช่นอะไรบ้าง โครงการสาย banking นะลำดับที่หนึ่งกับลำดับที่แปดเนี่ยเป็นสาย banking เพิ่งจะเปิดมาใหม่ เอ พี เอ ซี Graduate Program ของ Global Market บี เอ็น พี Paribas เป็นเกี่ยวกับสาย Banking ซึ่งเขารับไปทำจริงๆเขามาเปิดตลาดในประเทศไทย ซึ่งพี่เล็กจะบอกใครที่สนใจทางด้าน Banking อ่ะไอ้นี่ก็พลาดไม่ได้ เพราะมีโอกาสที่เราจะไปทำทั้งหน้าและหลังมีหลายสายมากๆ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งของ Banking เป็น Global Corporate Banking สาย Analyst แปลว่าอะไรสายวิเคราะห์ และเขาเขียนว่าเป็น Corporate อันนี้เป็นของ เจ พี Morgan แน่นอนเป็นสายวิเคราะห์ ใครที่ชอบทำงานหลังบ้านชอบวิเคราะห์ตัวเลขนะ อันนี้ก็เหมาะกับคุณนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือกลุ่ม global แนะนำว่าสามารถที่จะเรียกเงินเดือนไปตามที่เราอยากจะได้ได้เลย ทีนี้กลับมาแล้วโครงการอื่นๆล่ะพี่รักที่มีทั้งหมดนี้ โครงการที่เป็น global อันที่ สอง ก็คือของ Oppy Oppy กลับมาเปิดรับสมัครอีกรอบนึงแล้ว แน่นอนว่า จี ดี พี วางการจ่ายที่สูงของ Oppy เขาจะมี Open House ซึ่งใครที่จะเข้าร่วม Open House กับเขาตอนนี้เขากำลังเปิดนะให้ลงทะเบียนอยู่ ในขณะที่ของ Oppy จี ดี พี เขาเปิดรับ สอง โครงการ เอฟ แอล พี กับ จี ดี พี เอฟ แอล พี จะอยู่ลำดับที่ สิบหก ในนี้เป็น Upper Level ส่วน จี ดี พี เป็น High Standard วางการจ่ายต่างกันเพราะงานต่าง เอฟ แอล พี ของ Oppy เขามีขนส่งของตัวเอง เราต้องไปดูเกี่ยวกับ route ขนส่งนะ เพราะฉะนั้นเขาให้เราไป innovation อะไรบางอย่างของ route ขนส่งไปพัฒนา route ขนส่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสได้เราไปอยู่ตาม hub ของเขาพี่รักไม่รู้ว่า hub ของเขาอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง แต่หลักๆก็คือมีโอกาสที่เราจะได้ไปทำงานสาย operation นะ งาน operation ค่อนข้างลุยสมบุกสมบันอ่านี่คือของ Oppy และการสัมภาษณ์เป็นภาษาไทย ส่วนถ้าเป็น จี ดี พี ทำงานติดต่อต่างประเทศหลังบ้าน แน่นอนว่าสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษติดต่อส่วนใหญ่คือต่างชาติ และเป็นการวางแผนกลยุทธ์ในองค์กรเพราะฉะนั้นจะบอกว่าของ Oppy จี ดี พี เลยวางการจ่ายที่ต่างและค่อนข้างสูงนะเขาวางการจ่ายเทียบเคียง global ที่กำลังเปิดรับสมัคร ซึ่งทั้งที่เขาไม่ได้เขียนว่าตัวเองเป็น global ด้วยซ้ำเพราะ global ของเขามีอีกหนึ่งโครงการ ซึ่ง global ถ้าจำไม่ผิดเป็นของสิงคโปร์ที่เปิด ซึ่งพี่รักจะบอกว่าอ่านี่คือหนึ่งโครงการที่กำลังเปิดรับและทยอยส่งข้อสอบออนไลน์ assessment และถ้าใครไปนะจริงๆ คุณต้องฝึกทำข้อสอบได้แล้วอ่ะพิกัดเซตหนังสือที่หน้าโปรไฟล์ ไปต่อโครงการที่สาม Henkel Commercial กำลังจะปิดรับสมัครแล้ว Commercial ของตัว Henkel เราจะได้ไปทำหลายอย่าง Commercial ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับทั้งเซลล์และ Marketing มีโอกาสที่เราจะได้ไปเจอคนที่หลากหลายรวมไปถึงการดูเรื่องของตัวแคมเปญการดูเรื่องของช่องทางถูกปะซึ่งพี่จะบอกว่าของ Henkel เขามีทั้งดูเกี่ยวกับอะไรกาวในอุตสาหกรรมยานยนต์กาวในไอกาวในอุตสาหกรรมต่างๆ และก็มีเรื่องของตัว consumer good แปลว่าอะไรมีเกี่ยวกับสินค้าและ product มากมายหลากหลาย จะได้ไป rotate ทั้งหลาย ๆ สายนั้น เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งโครงการเขาเขียนว่า เอส อี เอ หรือ C นะ Southeast Asia แปลว่าอะไร มีโอกาสได้ทำงาน global เพราะฉะนั้นแน่นอนการวางการจ่ายสูงอยู่แล้วนะ ไปต่อโครงการ TikTok นะ TikTok จี บี เอส TikTok จริง ๆ มี TikTok จี ดี พี เอ ดี พี แล้วก็ จี บี เอส ต่างกันยังไงพี่รัก โครงการที่เป็น จี ดี พี คือรับเด็กจบใหม่ประสบการณ์ไม่เกิน หนึ่ง ปี ส่วนใหญ่แล้วให้ไปทำงานเกี่ยวกับหน้าบ้านคุยกับลูกค้า แต่ถ้าเป็น เอ ดี พี จะได้ทำงานวางแผนกลยุทธ์มีโอกาสปั้นขึ้น Manager ส่วน จี บี เอส ทำงานต่างประเทศทำงาน global ซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาเปิด จี บี เอส หลายโครงการมากนะ พี่รักคิดว่า จี บี เอส ที่เขาเปิดหลายโครงการมีโอกาสที่ทำงานในไทยแล้วก็ติดต่อต่างประเทศ แต่มันจะมีก่อนหน้านี้มันคือ จี บี เอส ที่ไปต่างประเทศเลย เพราะฉะนั้นอ่ะไม่แน่ใจเลยว่ามันต่างกันยังไง เพราะเขาเพิ่งจะเปิดใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้แนะนำให้ยื่นสมัครตัวที่เราอยากได้ แต่อะไรก็ตามที่เขียนว่า จี บี เอส จะมีความ global มากกว่า ไปต่อโครงการ Management Trainee ของตัว Associate บี ซี จี บี ซี จี คือ Big ทรี เขาเปิด Associate ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการคือที่นี่ขึ้นชื่อว่าเขาวางการจ่ายสูงอยู่แล้วลำพังเขารับเด็กจบใหม่ไปทำนะเขาก็วางการจ่ายเป็น upper level แล้วนะ อันนี้ยังไม่รวมว่าเป็น Associate เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอ่ะแนะนำ Associate ก็แนะนำมากๆ ใครที่อยากทำสายวิเคราะห์งานวิเคราะห์เป็นงานที่บางทีมันงานของตัว A บี ซี จี หรือ Big ทรี นะ งานบริษัทที่ปรึกษาคือเป็นงานที่คุณจะต้องทำงานกับ chain ที่ต่อเนื่องได้ เพราะเวลาเขาทำโปรเจกต์อะไรก็ตามมันยาวมัน long run นะหกเดือน หนึ่ง ปี สาม เดือนไม่รู้นะ ก็แล้วแต่โปรเจกต์แล้วแต่ว่าเราไปดูโปรเจกต์ของบริษัทไหน เพราะว่าเขาดูให้บริษัทหลากหลาย global เพราะนั่นแปลว่าอะไรอ่ะเราก็จะได้เห็นโอกาสของบริษัทที่หลากหลายเนอะบางครั้งเข้าไปอาจจะต้องมีการประมาณการรายได้ของอะไรบาบา คือตอนไปคัดเลือกเนี่ยมันจะมีให้ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก่งการวิเคราะห์ คุณต้องรู้ที่มาของตัวเลขต่างๆ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าจริงๆนะการคัด Management Trainee ทุกๆโครงการไม่ต่างกันนะ ต่างกันแค่logic ที่เขาอยากจะได้จากคุณ เพราะพี่เล็กจะบอกว่าในคลาสที่เป็นคลาสสอนสดจริงๆ upper level และ high standard แนะนำว่าถ้าเรา join ก็เรียนกับ เซเว่น หรือ เท็น day คุณจะได้ฝึกอยู่ดี ซึ่งต้องบอกว่าคุณกำลังจะไป Management Trainee โครงการไหน เพราะคอร์สบางทีออกแบบให้มันสอดคล้องกับที่เราจะไป เช่น ล่าสุดมีน้องที่จะไปเป็น Management Trainee โครงการหนึ่งเขาจะไปสัมภาษณ์ที่สิงคโปร์ พี่รักบอกให้ secret ไปว่าเนี่ยโครงการนี้เราจะต้องไปเตรียมประมาณไหน เพราะพี่รักจะบอกว่าคอร์สเรียนออนไลน์กับคลาสสอนสด คุณสามารถปรึกษาพี่รักได้ฟรี หก เดือน แล้วคุณจะได้ secret ไปด้วย ไป MT โครงการไหนแคปจอมาขอ secret ได้เลย พี่รักจะส่งเป็นหน้ากระดาษไปพวกเรา ซึ่งพี่รักจะบอกว่านั่นคือการเตรียมตัวเบื้องต้น เพราะฉะนั้นน่ะนี่คือโครงการที่แนะนำนะกลุ่มที่เป็น High Standard ไปต่อโครงการที่ หก เป็นของตัว Microsoft Microsoft เป็นคือพูดชื่อทุกคนก็อยากจะเข้า Microsoft วางการจ่ายที่สูงนะ แล้วเขาเปิดรับคือ Opportunity สำหรับ New Graduate นี่แหละสำหรับ Graduate นี่แหละ ซึ่งรับทางด้านของ Solution Engineering จริงๆเขาเปิด สอง สาย หนึ่ง คือ Cloud Cloud เนี่ยคนที่จบสาย Business ก็สมัครได้กับ สอง คือ Solution Engineering เนี่ย Engineering คือจบสายเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากโตกับ Microsoft อันนี้ก็พลาดไม่ได้ ไปต่อโครงการที่ เจ็ด ของ SAP Associate SAP เปิดรับมานานมาก SAP ก็วางการจ่ายสูง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแนวเน้นสายที่คือเคยใช้พวกระบบทรง SAP พวกนี้พี่รักแนะนำว่าคุณก็ควรจะสมัครเข้าไป แน่นอนระบบ SAP เป็นระบบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมาก โครงการที่ เก้า Outperformer Global Program เป็นของ Hilti Global เป็นบริษัทฮาร์ดแวร์ ซึ่ง MT กลุ่มนี้คือถ้าเราเข้าไปได้จะได้rotate หลายสาย ซึ่งพี่รักจะบอกว่าปีแรกๆจะได้ทำเกี่ยวกับคล้ายๆงานขาย แต่การวางการจ่ายสูงนะ ในปีหลังๆจะได้rotate ไปสายอื่นๆ ซึ่งพี่รักจะบอกว่า Outperformer รับคนที่จบโท ใครที่จบโทในสายใกล้เคียง เช่น Finance เช่น Accounting Finance Accounting วิศวกรรมศาสตร์หรืออะไรพวกนี้ถ้าเราสนใจอาจสมัครเข้าไป สิบเอ็ด เป็น global program ของเครือ ซี พี เป็น global sourcing ยู เอส เอ กับ China คือ global sourcing ของเครือ ซี พี ฐานอาจจะบางการจ่ายไม่ได้สูงมาก แต่รับรวมถือว่าสูงขึ้นกับค่าครองชีพ ถ้าได้ไปแล้วส่วนใหญ่ถ้าไปต่างประเทศสัญญาจะเป็นสัญญาประจำระยะยาวกลับมา แน่นอนอนาคตก็คือดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเวลาคุณได้ไปทำงาน global กลับมาคุณมีที่คุณมีตำแหน่งอยู่แล้วเพราะนั่นแปลว่าอะไรตำแหน่งจะได้ สอง ก็คือว่าถ้าเราจะไปโตที่อื่นประสบการณ์มันเอาไปใช้ได้ด้วยกัน เพราะว่าคุณเคยทำทำงาน global มาก่อน ไปต่อ สิบเอ็ด ก็คือ Strategic Operation เป็นของ Garena ซึ่งเขาเพิ่งจะเปิดรับสมัครอ่ะคลิปอาจจะไม่